อืม อร่อย
오.
หนึ่งสองสาม
หืม
ช็อกโกแลต
응?
ไม่มีเลย
응? 오.
ช็อกโกแลต
오. 음. 음. 음.
สุดยอด
음. 음.
อร่อยมากๆเลย
음? 음?
ช็อกโกแลต
오. 에? 어. 어.
ขาวจังขาวจัง อย่าพูดนะขาวอ่ะขาวอ่ะ โอเค โอ้เหม็นจังเลย รองเท้าใครเนี่ย กินเลย หนึ่ง สอง สาม
응?
โอ้อายแชโดว์
오.
สวยจังเลย ฉันขอทำบ้างสิ
오.
สีไม่เห็นออกเลย
응?
กินไม่ได้นะ ช็อกโกแลต
오. 음. 오. 음.
โอเคไหม
โอเค
ก้อนหินเหรอ
ช็อกโกแลต
ฉันเหรอ มันคือหินจริงๆ เออ ว้าว มันคือขนมล่ะ
ตาฉันล่ะ
เฮ้ย
อี
ตกใจหมด
อาจจะเป็นเยลลี่
มันคือ
ของเล่นยางยาง
มีกลิ่นหอมน่ากินมาก
สุดยอด
อ๋อ ก้นของฉัน สาม สอง หนึ่ง ไป อ๋อ ว้าว ซูชิ ซูชิแซลมอน นุ่มสุดๆไปเลย
มันคือเยลลี่ เฮ้เฮ้เฮ้